ก็มันยืนออกมา
งามแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม วันนี้นะครับนำมาเมืองงัวของคุณพ่อสายนะครับ มาใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อสายนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เอฟ ซี เรียกร้องนะพ่อ
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวงัวใหม่มาไทยเมืองแนวซะ เดี๋ยวพี่น้องครับขอเมืองรายละเอียดงัวก่อนนะครับเด้อ โอ้เหลืองสีนะพ่อเนาะ
ครับ
เหลืองสีนี่ให้สิบเต็มสิบพี่น้องครับ สีเข้มนะครับ สีเข้มนะครับเม็ดสีนะครับโอ้โห เอ้เขาเอิ้นว่าแดงแสบตานะพ่อเนาะสีเนาะ
แดงจะแสบตาเออ
แดงแสบตานะครับเนาะ
ครับอืม เออเดี๋ยวเออ เออ อย่าดีดฝุ่นอยู่ อย่าดีดอย่าดีด
สุดยอดนะครับ
อืม
พอเอาของผมมาได้พอ
เออเอาหุ่ม
เป็นหอนแต่คือคนนี่แหละ
เออ
บัดแต่คนกันยังหอนนะพี่น้องเนาะ
เออเบิ้ง
กินยาอะไรกินยา
เออแดงจะแสบตาบ่
สูงใหญ่อยู่นะครับ
อืม
เนื้อหนังเพิ่นหนานะครับ
อืม
เป็นว่าไม่สาวป่ะพ่อ
แมน
สาวท้องแรกนะครับผมผมเป็นผสมนะครับเนาะ
สาวทองแห เออ
มีใบอยู่นะครับผม
อืมนั่นละเบิ้งให้เพิ่น
ผสมเจ้า เค เอฟ พี่น้องครับสามหนึ่งนะครับผม เพิ่งสมแม่นว่าพ่อนี่
แมน
สมไปวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับเนาะ
ครับ
รอผ่านรอบนะครับผม มีใบมีหลอดนะครับผมมีใบมีหลอดครบทุกอย่างนะครับ พอหูติไปที่มาพออันนี้งวดตัวนี้พ่อ
เออเขาเขาก็บอกว่าลูกเอเคหาสองศูนย์โตมันเองนี่
เป็นลูก ลูก อ๋อลูก เอส เค นะพ่อเนาะ
แมน ลูกเอเค
ลูก เอสเค ห้าสองศูนย์นะครับผม
เออลูกได้
เนื้อหนังพี่น้องครับโอ้เนียน มึงหนังข้อเพิ่นนะครับเนาะ
อืม
ง่ายไปนานนะครับผม เครื่องดำเครื่องโบดนะพ่อเนาะ
แมน
โลนธรรมชาตินะพ่อนี่
โลนธรรมชาติ
งัวมันมีเขานะครับ งัวโลนธรรมชาตินะครับเนาะ โอ้มึงส่วนสูงเพิ่นนะครับขาเหยียดงาม แข้งขาใหญ่นะครับ
แข้งขาใหญ่
เนื้อหนาเนื้อแน่นนะครับงัวบ่งัวจอยเลยพี่น้องครับงัวใหญ่เลยครับเนี่ย
แมน นะ
มึงกกหางนะครับผมกกหางใหญ่
ใหญ่
กกหางใหญ่นะครับ
อืม
ขุนเนาะบ่เนาะ
ครับคุณเรื่องดี
ขุนนะครับ โอ้ยืน เหยียด พี่น้องครับให้มือนะครับ
ครับทางไหนบ่ดู
อันหนาววันนี้บางร้านแล้ว
เออหันหน้าไปพุ่นบ่ อืม
<laughs> นะครับ
อืม
ต้นนี้สูงมันได้พอความสูงเกินไหม
ร้อยสี่สิบห้าบวก
หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะพอเนาะ
แมน
สูงเกือบเพียงหัวพอละครับ
เออ <laughs> อืม
เพียงหัวพอสายนะครับเนาะ หูนี่ก็ถือว่าโอ้งามพี่น้องครับ
เอองาม
หูบ่ยาวนะครับ
หูบ่ยาว
เป็นลูกผสมแล้วตัวนี้
แมน
ลูกผสมนะครับเป็นลูกเจ้า
หนาปู
เอส เค นะพอเนาะ
แมน
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับผมแล้วก็เพิ่นผสมอันนี้นะครับผสม เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับอยู่ในท้องนะครับเนาะ รอผ่านรอบนะครับผม
รอผ่านรอ
งัวนี่ส่งไงพี่น้องครับ
อืมนะ
จุดเด่นพ่อจุดเด่นเพิ่นที่ยังบอกจุดเด่นงัวตัวนี้ที่พอมากไหม
จุดเด่นก็คือหนังหนาขาใหญ่
หนังหนาขาใหญ่นะพ่อเนาะ
เออ จุดเด่นหนังหนาขาใหญ่
ไงกว่าสองตัวที่ไทยไปเนาะพ่อเนาะ
แม่นบัวไก่ดอกม่วนน่ะ
คนละใส่เลยพี่น้องครับ
คนละใส่กัน
ตัวนี้ว่าเพิ่นอายุจะปีพ่อ
ยี่สิบเดือนนี่ล่ะ
ประมาณยี่สิบเดือนนะครับเนาะ
แม่น
ปีกว่านะครับเกือบสองปีนะครับเนาะ
ปีกว่าเกือบสองปี
เป็นงัวสมเท่าไหร่พี่น้องครับ
แม่น
โอ้ถ่ายนะนะครับถ่ายใหญ่
ใช่นะ
กกคางใหญ่นะครับ
หางใหญ่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าโบนะครับเนาะเนื้อแน่นเนื้อหนาเลยครับพี่น้องครับ
หนาปึดหนัง
นี่แหละครับผมพางัวลูกเอสเคสิเป็นงัวหนังหนาหนังใหญ่นะครับ
หนังใหญ่
ตามตำราเพิ่นนะครับเนาะต่อที่บนเมืองมานะครับผม ตัวนี้พอมีราคาในใจพอตัวนี้
มีมีมี
เปิดแล้วไปได้พอครับบอกสุฟังเนี่ย
เปิดร้อยยี่สิบคะแนน
ลอยเศร้านะพ่อ
แมน
ตัวเลขกลมๆกันหนึ่งแสนสองหมื่นนะพ่อเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
แมนคุยกันได้
คุยเดี๋ยวได้พอเนาะ
แมน นัก
คือว่างวดตัวนี้พอเพิ่นหามาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอย่าดึงงัวหัวหลุนหัวโหลนนะครับแล้วก็ดึงว่า
อืม
หางัวตระกูล เอส เค งัวยังมานะพอเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็มาพร้อมทอง นะครับผม มาพร้อมทองนะครับพร้อมทอง เมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้กล่องตันนะครับผมถ่ายต่อพี่น้องครับ <laughs> กินยาเก่งนะพอคุณนะครับ คุณเชียงนะพอเนาะ
แมนคุณดี
คุณเชียง เครื่องดำนะครับเครื่องโบสมีแซมจะหน่อยนะพี่น้องครับแต่ว่าเรื่องสีทั้งโตเพิ่นนี่สีแดง
แมน
เสมอโตนะพี่น้องครับแดงทุกส่วนนะครับบ่มีด่างนะพอเนาะ มีด่างบ่พอบ่มีบ่มีเนาะ
บอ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 
เราเห็นเมืองล้างนะครับผมล้างเพิ่น
เออหลังงามควรจับงามเออจ้อมจับงาม
ล้างงาม ล้างเพิ่นเหยียดงามนะครับให้เมืองช่วงท้ายนะพี่น้องครับ
อืม
จิ้มดำนะพอเนาะ
แมน
ดำนะครับดำ
อืม
โกหางไงขนาดเลย
อืมโอ้หางไง
แข้งขาเพิ่นนะครับสะอาดสะอาด
สีนุ่ม
สีนุ่มนะพอเนาะ
อืมสีนุ่มบอสีนุ่ม
บ่มีตำหนินะพอเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับมาเมืองยงเฮือนนะครับเนาะมาได้ที่พิกัดนะครับ บ้านข้าวดอนะครับผมบาคาดอตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ แล้วก็โทรมา เบอร์เก่านะพอเนาะ
เบอร์เก่าเบอร์เก่า
โทรมาหาพอซ้ายนะครับผมมาถามเพิ่นนะครับ ผมว่าขอซ้ายคุณพอซ้ายเนี่ยมาซะ เอฟ ซี เก่าๆสิหูดีนะพอเนาะ
เออดี
<laughs> ผู้ใดก็ โทรก่อนได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ
เออทุกคนก่อน
<laughs> นะครับต่อรองกับเพิ่นเอานะครับเนาะ
ลองกับผม
ราคาอันนี้คือเป็นราคาเปิดนะพอเนาะ
แมน
ราคาต่ออีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ราคาต่ออีกราคาหนึ่ง
พูด พูดคุยเดี๋ยวนะครับเนาะ โอ้ไปหางัวเก่งนะพอเนาะ
อืม
ถ้าบ้านก็หางัวสามสี่มือบ่ทันใดเพราะสายไปมือเดียวได้แล้ว นะครับ สมกับคำลำลืออีดี หางัวเก่งหางัวงาม
งัวงามล่ะ
หางัวเก่งหางัวงามนะครับ ผมนำไทยเห็นทุกมุมนะครับเนาะ ทวนอีกรอบนะครับผมกับงัวตัวนี้เป็นงัวลูก เอส เค นะพอเนาะ
แมน
เอส เค ห้าสองศูนย์แต่ว่าแต่ว่าบ่มีใบนะครับเนาะ
บ่บ่มีใบแม่มันเออ
เจ้าของเก่าเป็นผู้เฒ่าป่ะพ่อ
แม่นเจ้าของเพิ่นผู้
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบนะพอเนาะ
เพิ่นบ่ได้เก็บใบ
แต่ว่าเพิ่นยืนยันว่าเป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ
เออเราบอกว่าเป็นลูกเอส
ครับ
เอเค
เท่าที่บ่นุ่มมึงก็น่าจะแม่นพี่น้องครับมึงจากเนื้อหนังนะครับเนาะ
นะ
เนื้อหนังน่าจะแม่นนะครับลูก เอส เค นะครับผมแล้วก็ งัวนี่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกๆนะครับสูงเติบพี่นะครับสูงเติบสูงไงนะครับสูงไง
สูงใหญ่นะ
หูงามนะครับหูบ่หูบ่ยาวนะครับหัวโหลนธรรมชาตินะครับเนาะ
อืม หัวโลนธรรมชาติ
บ่ได้ทำเขานะครับผม
บ่ได้ทำเขา
แล้วก็ผสมอ่า เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับ
อืม
มีใบมีหลอดนะครับผม
มีใบมีหลอด
รอแค่ผ่านหลอดนะพอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมีใบอีกรอบนึงนะครับ
มาเบิ่ง
ผสมวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับเนาะ มีใบมีหลอดนะครับ ผสมกับหมอพินวะ
แมน หมอผิง
หมอพินนะครับมีพิการเรียบร้อยนะครับเนาะ ตรงตามตำรานะครับผม พี่น้องกสิมันใจขึ้นนะครับหูที่ไปที่มางัว เม็ดสีพี่น้องครับเรื่องเม็ดสีที่บ่าวหนุ่มบอกเลยครับว่า แดงจนแสบตาพี่น้องครับแดงจนแสบตา
ตา
แดงเข้ม ไว้หนาเมืองละเออนั่นละ
เออ
งามขนาดนะครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับพี่น้องครับมากระฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะ
แมน
บ่าวหนุ่มเป็นแค่สื่อกลางนะครับผมงัวสุดตัวที่บ่าวหนุ่มทายนะครับบ่าวหนุ่มบ่ได้เป็นเจ้าของงัวนะครับเนาะ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็คุยกับเจ้าของงัวเอาเองนะครับผม บ่าวหนุ่มบ่ได้รับผิดชอบอย่างยังนำเด้พี่น้องครับเป็นแค่คนไทยสินะพอเนาะ
ครับ
สิมาว่าบ่าวหนุ่ม
แมนแมน
ต้องรับผิดชอบสันสีบ่ได้นะพอเนาะ
บ่แมนเออ
ผมทายผมก็บอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับเนาะ
แมน
ให้พูดคุยกับเจ้าของงัวเองพี่น้องครับตกลงกันได้ก็ซื้อขายนะครับผม ผมเป็นแค่คนถ่ายนะครับ พี่น้องคนใดบ่ทันได้กดติดตามมาเด้อครับเด้อกดเด้อครับเด้อฝากกด
อ่าโพสผู้ใดมาก่อนกับผู้นั้นละได้ก่อน
<laughs> นะครับผม พอซ้ายเป็นกระหางัวราคาที่สามารถ จับต้องได้นะครับเนาะตัวนี้ก็สมราคาเพิ่นพี่น้องครับ น้อยก็ขายซ้ำน้อยนะพอเนาะ
ครับ
ใหญ่ขายซ้ำใหญ่นะครับ
ใหญ่ขายซ้ำใหญ่
งามขายซ้ำงามนั่นแหละครับผม
งามขายซ้ำงาม
โอเคนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ